ฟาร์มเอาเลดดีแน่โพสต์แชร์ช่วยแพร่กระจาย ส่งข่าวผ่านเฟซผ่านไลน์อัปเดตให้ทั่วไทยรู้กัน แหล่งรวมคุณภาพสินค้ามีเวลาไปหาเที่ยวกัน กระทรวงพาณิชย์เชื่อมั่นเกษตรสัมพันธ์ร่วมสุขกันทั่วไทย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังที่กำลังติดตามสถานีวิทยุจุฬาเรดิโอพลัสนะครับผม วิชาญช่วยชูใจครับวันนี้ผมจัดรายการจากสงขลาตอนนี้กำลังอยู่ที่หอประชุมนานาชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ ผมมาเปิดร้านฟาร์มเอาท์เล็ตนะครับวันนี้เนี่ยมาจัดร้านจะเปิดร้านฟาร์มเอาท์เล็ตขายสินค้าชุมชนที่หอประชุมนานาชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยเป็นเวลา10วันครับขายตั้งแต่วันที่30จนถึงวันที่30กันยายนถึงวันที่9นะครับตุลาคมนะครับ พบกับทางไทยฟาร์มเอาท์เล็ตนะครับ10วัน10คืนนะครับเต็มๆครับท่านผู้ฟังครับ วันนี้นะครับรายการ วิทยุฟาร์มเอาท์เล็ตนะครับรู้จักกับฟาร์มเอาท์เล็ตรู้จักกับหมู่บ้านทำมาค้าขายตลาดต้องชม ผมจะพาท่านผู้ฟังไปรู้จักกับผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ซึ่งดูแลลูกๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเอาท์เล็ตหมู่บ้านทำมาค้าขายตลาดต้องชมนะครับรวมไปถึงให้การสนับสนุนรายการวิทยุฟาร์มเอาท์เล็ตให้การสนับสนุนกิจกรรมทัวร์ทางไทยนะครับเคยส่งรองอธิบดีกรมการค้าภายในไปท่องเที่ยวชุมชนในภาคใต้เราไปสงขลาเราไป พัทลุงกันนะครับสร้างความประทับใจให้กับท่านรองอธิบดีไปแล้วนะครับวันนี้เราคุยกับอธิบดีกรมการค้าภายในครับอธิบดีวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมนะครับผมรู้จักกับท่านตั้งแต่ยังเป็นรองอธิบดีเคยไปเดินขายของกันที่ดูไบเคยไปเดินขายของกันที่อินเดียนะครับไปเดินฝ่าตลาดอินเดีย หัวเต็มเลยนะครับไปเดินขายผลไม้กันที่อินเดียนะครับวันนี้ท่านเป็นอธิบดีกรมการค้าภายในนะครับคนหนุ่มของกระทรวงพาณิชย์มือดีของกระทรวงพาณิชย์นะครับอธิบดีวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีครับพี่วิชาญแหมโฆษณาซะเยอะเลย
<laughs> นะครับท่านอธิบดีครับ นะครับท่านเนี่ยเป็นต้องยอมรับละว่าท่านอยู่เบื้องหลังตัวจริงแล้วก็ ลุยเองไปขายเองนะครับผมสัมผัสกับท่านมาตลอดเนี่ยวันนี้อยากเห็นฟาร์มเอาท์เล็ตอยากเห็นหมู่บ้านทำมาค้าขายตลาดต้องชมซึ่งล้วนแต่เป็นลูกๆของกรมการค้าภายในเนี่ยท่านอยากเห็น เครือข่ายเหล่านี้เนี่ยทั่วประเทศเนี่ยเดินไปอย่างไรคงอยู่อย่างไรเติบโตอย่างไรครับท่านอธิบดีครับ
ครับผมเรียนก่อนนะฮะว่าไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเอาท์เล็ตหมู่บ้านทำมาค้าขายหรือตลาดต้องชมก็ตาม นะครับ แต่ละคนก็จะมีหน้าที่ต่างกัน นะครับ ปัญหาคือไม่ใช่ลูกๆผมละครับเป็นพันธะทางใจซึ่งเรามีต่อกันนะครับที่ผมเองก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำอย่างไรให้พี่ๆนะครับเหล่านี้เนี่ยนะครับเขาเดินไปได้อย่างสง่างามแล้วก็ ยืนบนขาตัวเองได้อย่างเข้มแข็งแข็งแรงแล้วก็พร้อมที่จะช่วยจูงมือคนอื่นไปด้วยกันนะครับเพราะว่าต้องเรียนครับว่าในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจที่เป็นพื้นฐานสำคัญเลยก็คือ เศรษฐกิจฐานรากเนี่ยนะเราใช้คำนี้ง่ายที่สุดนะครับอันนี้เนี่ยคือจำเป็น ที่เราจะต้องทำให้เขาเข้มแข็งให้เขาเดินไปได้แล้วเขาจะเดินไปได้ต่างคนต่างเดินเนี่ยคงไม่มีพลังเท่าไหร่ นะครับ เมื่อวันก่อนครับผมได้มีการไปจัดงาน จำหน่ายสินค้าของฟาร์มเอาท์เล็ตแล้วก็หมู่บ้านทำมาค้าขายด้วยนะครับและเผอิญโชคดีครับได้มีโอกาสเชิญพี่ๆเหล่านี้เนี่ย มาพูดคุยหารือนะครับแล้วก็ หลายคนครับที่ประสบความสำเร็จหลายคนที่อยู่ระหว่างที่จะต้องปรับปรุงตนเองแล้วก็พัฒนาศักยภาพหลายๆด้าน นะครับซึ่งเราก็ได้มีการพูดคุยสอบถามกันนะครับ ก็พบว่า มีหลายๆเรื่อง ที่เป็นหน้าที่ที่กรมการค้าภายในจะต้องลงไปทำเพิ่มเติมนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่วันนั้นเราได้ฉันทามติร่วมกันคือว่าเราจะทำอย่างไรให้
ครับ
หมู่บ้านทำมาค้าขายตลาดต้องชมฟาร์มเอาท์เล็ตของเราเนี่ยเป็นปึกแผ่น เป็นภาพเดียวกันแล้วก็เดินไปด้วยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญครับ
ครับ ครับ นโยบายนะครับแนวทางครับผมคิดว่าท่านผู้ฟัง รู้จักฟาร์มเอาท์เล็ตรู้จักหมู่บ้านทำมาค้าขายตลาดต้องชมนะครับโดยเฉพาะฟาร์มเอาท์เล็ตที่ผมสัมภาษณ์ให้ฟังตลอดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ฟัง แฟนรายการวิทยุจุฬาต้องรู้จักกันเป็นจำนวนมากแล้วล่ะนโยบายตั้งแต่ตุลานี้เป็นต้นไปเนี่ยท่านอธิบดีจะทำให้เป็นผึกแผ่นเป็นหนึ่งเดียวภายใต้นโยบายเดียวเนี่ยลองเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าทิศทางในอนาคตในความคิดของท่านอธิบดีเนี่ยเป็นอย่างไรที่ตกผลึกมาแล้วครับ
ครับสิ่งที่เราคิดว่าต่อไปเนี่ย พวกเราทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะเดินไปกันอย่างไรก็คือว่าหนึ่ง เราต้องสร้างความศรัทธาให้เกิดขึ้นสร้างการรู้จักให้เกิดขึ้นสร้างการยอมรับให้เกิดขึ้นยอมรับทั้งในเรื่องของตัวสินค้าและบริการ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีมาตรฐานมันต้องเซตมาตรฐานเป็นมาตรฐานเดียวกันและเป็นมาตรฐานที่ประชาชนนักท่องเที่ยวยอมรับแล้วก็ถือว่า มาตรฐานนี้เห็นแล้วก็ชอบเห็นแล้วก็ถูกใจเห็นแล้วก็ใช่เลยอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคุยกันก็คือว่าเอาละเราต้องมาเซตมาตรฐานร่วมกันก่อนว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับภายใต้ กลุ่มของ Farm Outlet หมู่บ้านทำมาค้าขายตลาดต้องชมมาตรฐานของเราคืออะไรมาตรฐานของหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องคืออะไรแล้วจำเป็นต้องมีนะครับ ตาสัญลักษณ์ภาพลักษณ์ที่เราต้องใช้ร่วมกันเพราะว่าเราคือคนอยู่ในบ้านเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ให้เป็นทีมนะครับอันนี้คือสิ่งที่จะต้องสร้างแบรนด์สร้างตราสร้างเครือข่ายนะครับสร้างการรู้จักรับรู้นะครับและที่สำคัญก็คือต้อง สร้าง network ซึ่งกันและกันครับอันนี้ก็ต้องมีนะครับโดยเราจะมีการทำแผนร่วมกันนะครับทั้ง3โมดูลของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Farm Outlet หมู่บ้านทำมาค้าขายและก็ตลาดต้องชมและก็ตกไปอีกอันหนึ่งก็คือ Organic Village ก็คือหมู่บ้านที่ทำในเรื่องของสินค้าเกษตรอินทรีย์ครับ
ครับผมท่านผู้ฟังครับท่านอธิบดี ย้ำถึงเรื่องของ คุณภาพสินค้ามาตรฐานเดียวกันสินค้ามีคุณภาพเรื่องของ สัญลักษณ์เรื่องภาพลักษณ์เรื่องแบรนด์เรื่องเครือข่ายแล้วก็เรื่องของการสื่อสารเรื่องของการรับรู้นะครับท่านอธิบดีครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมพยายามทำเรื่องของการท่องเที่ยว พาไปเชื่อมโยงกับ ฟาร์มเอาท์เล็ตพาไปเชื่อมโยงกับแหล่งผลิตภายในชุมชน ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับท่องเที่ยวชุมชนก็ปรากฏว่าได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชน ที่จังหวัดสงขลาเนี่ยกลายเป็นโมเดลของสงขลาอบจ.เอาไปทำทั้ง16อำเภอเลยผมเข้ามาจัดรายการวิทยุจุฬาเนี่ยก็เพื่อทำเรื่องของการท่องเที่ยวไปจัดรายการวิทยุที่เนชั่นก็ทำเรื่องของการท่องเที่ยวดึงคนจากท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวชุมชนไปจับจ่ายใช้สอยที่ฟาร์มเอาท์เล็ตนะครับลงไปเที่ยวหมู่บ้านทำมาค้าขายไปตลาดต้องชมเนี่ย เรื่องของการเชื่อมโยงสร้างเครือข่ายท่องเที่ยวในลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับท่านอธิบดีมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกรมการค้าภายในสามารถช่วยต่อยอดหรือว่าหนุนเสริมตรงจุดไหนได้บ้างครับเพราะในกรุงเทพเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชน ชอบนะครับเปิดขึ้นมาก็เต็มลงกันไปครั้งละ 40-50 คนนะครับก็จ่ายเงินกันแบบเต็มที่นะครับ กรมการค้าภายในมองมุมนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับ เหมือนอาหารนะครับจะขายอาหารก็ต้องให้เขา ชิมก่อนว่าอร่อยไหม ถูกไหมครับ รสชาติอร่อยไหมถูกใจไหมเปรี้ยวหวานเค็มมันนะครับนี่ถ้าถูกใจก็ซื้อถูกไหมนะฮะแต่ถ้าสมมุติ ในเรื่องของการท่องเที่ยวเมื่อกี้ผมบอกแล้วต้องรู้จักใช่ไหมครับคำว่ารู้จักหมายความว่ายังไงคำว่ารู้จักหมายถึงว่าต้องพาเขาไป
ครับ
ไปดูไปเห็น
อืม
ไปซึมซับบรรยากาศไปดูซิว่าตลาดต้องชมเป็นยังไงไอ้ของไอ้ฟาร์มเอาท์เลทเนี่ยมันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานเนี่ยมันต้องทำคู่ขนานครับหนึ่งจะทำให้ประทับใจนะครับเราก็ต้องมีมาตรฐานในฟาร์มเอาท์เลทของเราด้วยและอีกอันหนึ่งก็คือทำยังไงทำมาตรฐานแล้วไม่มีคนไปก็ เสียเงินเปล่าว่าง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการทำอย่างไรให้เขาไปนะครับที่ผ่านมานะครับ กรมค้าภายในเองก็ทำไปเยอะมากแล้วนะครับก็จริงๆก็ต้องทำต่อนะครับแต่ตอนนี้เราจะทำเป็นแพ็กเกจยกตัวอย่างครับอย่าง ในช่วงที่สถานการณ์โควิดนะครับ เข้ามาทำให้ตลาดต้องชมต่างๆเนี่ยปิดตัวลงไปนะครับอันนี้เนี่ยเราก็มีการเข้าไปจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายนะครับมีการทำ LINE Application ขึ้นมาเพื่อดาวน์โหลดคูปองนะครับ ผ่าน DIT Go นะครับแล้วก็ จ่ายเองครึ่งนึงนะครับ ทางแอปช่วยจ่ายครึ่งนึงนะครับสำหรับร้านค้าที่ใช้บริการในร้านค้าในตลาดนะครับที่ร่วมรายการกับเรานะครับอันนี้ก็ทำให้ เป็นที่รู้จักเริ่มคึกคักเรามีการจัดทำ ตัว สื่อประชาสัมพันธ์ผ่าน LINE Official นะครับให้ดูนะครับว่าตลาดเป็นอย่างไรสินค้าเด่นนะครับสินค้าโดนเป็นยังไงสินค้าที่ ขึ้นชื่อลือชานะครับแล้วก็รวมทั้งในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่ไปไม่ใช่ไปตลาดอย่างเดียวไปเที่ยวตรงไหนได้อีกนะครับอันนี้เราก็ทำนะครับแล้วก่อนหน้านั้นอีกนะครับเราก็มีการจัดทัวร์นะครับไปลงนะครับผ่าน ทางสื่อรายการวิทยุนี่แหละครับนะครับ Travel Radio นะครับจัด ทีมคนไปนะครับลงไปช่วยนะครับจัดทัวร์ลงไปนะครับในตลาดต้องชมนะครับแวะหมู่บ้านทำมาค้าขายไปแวะฟาร์มเอาท์เลทอันนี้เราก็ทำนะครับซึ่งตรงนี้ถามว่าทำแล้วต้องทำต่อไหมต้องทำต่อแต่ว่าอันที่หนึ่งเนี่ยเราต้องทำควบคู่กันไปด้วยนะครับเราต้องสร้าง network ต้องสร้างการรับรู้แล้วก็จะบอกที่ร้านสร้างการรู้จักการรู้จักก็นี่แหละครับ การท่องเที่ยวนี่แหละครับการต้องพาเราต้อง connect กันนะครับไม่ใช่ว่าไปแค่ตลาดอย่างเดียวต้องหาจุดอื่นให้นักท่องเที่ยวให้ประชาชนเข้าไปแล้วเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยอาจจะขับรถออกจากบ้านไปตลาดอย่างเดียวเนี่ยมันก็คงแหม อาจจะต้องนึกนานหน่อยแต่ว่าถ้าสมมติไปตลาดแล้วแล้วมีกิจกรรมต่อเนื่องในชุมชนเรามีกิจกรรมทำให้เขาเพลิดเพลินไปด้วยเนี่ยไอ้นี้ก็จะเป็นการขายทั้งสินค้าขายบรรยากาศ นะขายบริการแล้วก็ขายวัฒนธรรมของแต่ละชุมชนแต่ละท้องถิ่นไปด้วยอันนี้เนี่ยอย่างทัวร์ทางไทยที่ทำไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าโอ้โหตรงจุดเข้าล็อกทีเดียว
ครับท่านอธิบดีครับความจริงเนี่ยภารกิจบทบาทของกรมการค้าภายในเนี่ยเยอะมากนะครับทั้งในเรื่องของราคาสินค้าทั้งในเรื่องของ พืชผลผลิตทางการเกษตรราคาตกต่ำบ้างล้นตลาดบ้างอะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่ากรมการค้าภายในมา ชูยุทธศาสตร์มาบุกในเรื่องของชุมชนเศรษฐกิจฐานรากด้วยเนี่ยนะครับ ใน ปีงบประมาณที่จะถึงนี้เนี่ย ทางกรมการค้าภายในให้ความสำคัญกับยุทธศาสตร์นี้ยุทธศาสตร์เศรษฐกิจฐานรากเศรษฐกิจชุมชน อย่างไรครับตั้งเป้าไว้อย่างไรบ้างครับท่านอธิบดีครับ
ครับคือต้องเรียนอย่างนี้นะครับในเรื่องนี้เนี่ยทางกรมการค้าภายในนะครับ อยู่ภายใต้กระทรวงพาณิชย์ซึ่งท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์เองเนี่ยท่านก็มีนโยบายชัดเจนนะครับว่าในเรื่องของปัญหาเรื่องของปากท้องต้องแก้อันนี้ต้องทำอยู่แล้วนะครับเป็นหน้าที่ต้องทำอยู่แล้วแต่อีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของการ สร้างอาชีพสร้างรายได้ นะครับการลดค่าใช้จ่ายก็คือการดูแลเรื่องของราคาให้เกิดความเป็นธรรมอันนั้นก็เป็นหน้าที่ที่ต้องดูนะครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำให้เกิดขึ้นก็คือทำอย่างไรให้เขามีช่องทางทำมาหากินทำอย่างไรให้เขามีเงินในสตางค์ในกระเป๋าเพิ่มขึ้นนะครับนอกเหนือจากที่เราจะประกันรายได้แล้วนะครับทำอย่างไรที่จะให้เขามีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นมาอีกอันนี้ถือว่าเป็นการช่วยเสริมให้แต่ละครอบครัวแต่ละ บ้านนั้นมีสภาพคล่องเพิ่มขึ้นจะได้เกิดการจับจ่ายใช้สอยเพราะถ้ามีเงินปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เศรษฐกิจเราหมุนเวียนอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจของกรมการค้าภายในที่เราดำเนินการคู่ขนานต่อเนื่องกันอยู่แล้วทั้งเรื่องของการแก้ปัญหาและเรื่องของการเพิ่ม เรื่องของการสร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจฐานรากการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ครับผมท่านอธิบดีครับผมทดลองทำที่สงขลามาตั้งแต่วันแรกที่ผม เริ่มมาขายของนะครับจากนักข่าวที่ขายของไม่เป็นนักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์ที่ขายของไม่เป็นเนี่ยวันนี้ผมก็ขายของเป็นขึ้นมามากพอสมควรโดยการสอนโดยการให้โอกาสของกรมการค้าภายในนี่แหละผมทำสงขลาโมเดลขึ้นมาเนี่ยผมสรุปได้ว่าที่สงขลาประสบความสำเร็จได้ทั้งในเรื่องของการขายสินค้าที่เป็นฟาร์มเอาท์เล็ตที่สงขลาทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนที่สงขลาทั้งในเรื่องของการปั้นแม่ค้าชุมชนจากสงขลาแล้วส่งเข้ากรุงเทพเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสื่อผมคิดว่ามีพลังสำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะวิทยุนี่แหละวิทยุมีพลังสำคัญอย่างยิ่งต่อความสำเร็จของการพัฒนาชุมชนต่อการพัฒนาสินค้าต่อการพัฒนาคนเนี่ยผมพูดอย่างนี้เลยเป็นไปได้ไหมครับถ้า เราจะเขาเรียกว่าใช้โมเดลที่สงขลาแล้วไปสร้างรูปแบบนี้ที่เชียงใหม่ไปจับมือฟาร์มเอาท์เลทเชียงใหม่ขอนแก่นนะครับแล้วก็ทำจากเมืองใหญ่ๆถ้าผ่านสื่อวิทยุในท้องถิ่นนั้นโดยการสนับสนุนของกรมการค้าภายในเพราะผมว่าคิดว่า4 ปีที่ผมทำที่สงขลาเนี่ยมันเป็นรูปธรรมที่สัมผัสได้นะครับกระจายรายได้พี่น้องผลิตขายกุ้งหวานกันหมดเกลี้ยงเกาะเป็นแบบนี้เนี่ยปลากระพงผลักดันขึ้น GI ได้เนี่ยล้วนแต่ความสำเร็จนี้เนี่ยมาจากพลังของสื่อที่ใช้ในการขับเคลื่อนแล้วสื่อหลักที่ใช้ก็คือวิทยุเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับถ้าเราจะทำแบบนี้ที่ภาคอื่นๆด้วยครับท่านอธิบดีครับโดยที่กรมการค้าภายในให้การสนับสนุนด้วยครับ
ครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในเรื่องของการใช้สื่อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสื่อเนี่ยมีพลังนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนเดี๋ยวขอแก้ไขนิดนึงนะพี่วิชาญจริงๆไม่ใช่ ผู้สื่อข่าวที่ขายของไม่เป็นนะขายเป็นแล้วก็ขายดีและตอนนี้เป็นอาจารย์ด้วยนะเพราะว่า ถูกเชิญมาเป็นอาจารย์ให้กับฟาร์มเอาท์เลทต่างๆเป็นพี่ใหญ่ที่จะช่วย เพื่อนๆที่ยังไม่เข้มแข็งนะครับอันนี้ต้องบอกว่าพี่วิชาญนี่อย่าถล่มตัวเองนะเพราะฉะนั้น ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าโมเดลแต่ละโมเดลก็จะ ต้องขึ้นอยู่กับหนึ่ง เราโฆษณาไปแล้วเราบอกเขาไปแล้วนะครับแล้วตัวเราได้มีความพร้อมไหมในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์นะครับในเรื่องของสถานที่ทำเราผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีพัฒนาคุณภาพได้มาตรฐานได้การรับรองได้มีเครื่องหมายรับรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือยังรสชาติโดนใจหรือยังบรรยากาศได้มีการตกแต่งหรือยังอย่างโฮมสเตย์เนี่ยนะครับไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่ไปถึงแล้วอ้าวนี่คืออะไรนะครับตั้งคำถามขึ้นมากมายไปถึงแล้วโอ้นี่คือแหมอยากจะมาอีกนี่คือสิ่งที่ต้องเป็นโมเดลแล้วเราก็ต้องจุดประกายตรงนี้นะครับแล้วสื่อเนี่ยเป็นจุดสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้สื่อนะครับทุกอย่างมีต้นทุนหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบริหารอาจจัดการภายใต้ ประสิทธิภาพนะครับก็คือหนึ่งเราต้องมีของขายเราต้องมีบริการดีนะครับแล้วก็จะต้องใช้สื่อที่อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งอย่างสงขลาเองเนี่ยถือว่าเป็นตัวต้นแบบนะครับที่จะเป็นโมเดลที่ดีนะครับแต่ ตรงไหนอย่างไรนั้นก็คงจะต้องดูตามแต่ละพื้นที่ตามความเหมาะสมนะครับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพที่สูงที่สุดนะครับ
ผมท่านอธิบดีครับผมมาจัดรายการที่สถานีวิทยุจุฬาเนี่ยครับ ท่านผู้ฟังที่ฟังรายการเวลาที่เราสัมภาษณ์ฟาร์มเอาท์เลทเนี่ยมีท่านผู้ฟังสั่งซื้อสินค้ากันสั่งซื้อกุ้งหวานเนี่ยกุ้งหวานขายจนไม่มีขายท่านผู้ฟังที่จุฬายังสั่งอยู่เลยปัจจุบันแต่กุ้งหวานเราไม่มีสินค้าที่จะส่งให้ท่านผู้ฟังเพราะว่าสินค้ามีไม่พอที่จะขาย สินค้าน้ำพริกปลากระพงเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังสั่งผ่านรายการวิทยุจุฬาเนี่ยมาต่อเนื่องเลยสรุปได้ว่าประเด็นหนึ่งเนี่ยคนกรุงเทพนะครับท่านผู้ฟังที่ฟังวิทยุจุฬาเนี่ยนะครับสนใจที่จะอุดหนุนสินค้าชุมชนเวลาที่ผมเปิดโปรแกรมทัวร์พาลงไปเที่ยววันก่อนพาไปเบตงก็ไปเบตงวันก่อนพาไปสตูลนะครับก็เที่ยวสตูลไปพัทลุงก็ไปพัทลุงนี่กำลังวางโปรแกรมใหม่จะพาไปสุราษฎร์นครจากสถานีวิทยุจุฬาเนี่ย ถ้าอธิบดีอยาก จะบอกอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ฟังที่ฟังรายการวิทยุจุฬาบ้างครับเพื่อจะได้ เขาเรียกว่าได้สร้างความมั่นใจ ได้เกิดความเชื่อมั่นจะได้มาช่วยกันพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนลงไปท่องเที่ยวให้กำลังใจชุมชนต่อไปเนี่ยท่านอธิบดีอยากจะพูดอะไรบ้างครับ
ครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในส่วนของฟาร์มเอาท์เลทหมู่บ้านทำมาค้าขายหรือตลาดต้องชมของเราเนี่ยนะครับเรา ไม่ใช่ เดินกันหน้าสด เรามีการ ใช้ภาคีเครือข่ายของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น ดีไซเนอร์ เชฟชั้นนำ นะครับ แล้วก็นักออกแบบ นะครับ ทุกอย่างนะครับช่างศิลป์ นะครับพวกนี้มาช่วยกันในการที่จะดีไซน์ในการที่จะพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์นะครับเอาเชฟมาช่วยดูในเรื่องของรสชาติสมาคมภัตตาคารก็มาช่วยในเรื่องของการดูว่าเป็นไปได้ไหมในทางการค้านะครับหลายๆส่วนเราใช้ภาคเอกชนเข้ามาร่วมมือกับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์สินค้าที่จากฟาร์มเอาท์เลทเนี่ยก็เราพัฒนา ให้ มาตรฐานสูงที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปนี้เนี่ยภายใต้แบรนด์ฟาร์มเอาท์เลทเนี่ยก็จะขอให้พี่น้องประชาชนได้มั่นใจนะครับว่าเราได้ทำตัวสินค้าที่รับรองว่ามีคุณภาพมีมาตรฐานนะครับแล้วก็ ถูกสุขลักษณะแล้วก็ถูกปากถูกใจด้วยนะครับนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราพยายามที่จะพัฒนาตัวคุณภาพผลิตภัณฑ์ส่วนในเรื่องของ สถานีวิทยุจุฬาที่ช่วยจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะนำเข้ามาเสริมเรื่อยๆนะครับตรงนี้เนี่ยก็เชื่อว่าจะมีอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์ครับที่จะมานำเสนอให้กับพี่น้อง ชาววิทยุจุฬานะครับได้ลิ้มลองได้ ชมได้ชิมนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือแล้วก็จะได้มี จุดท่องเที่ยวอื่นๆอีกมากมายซึ่งเดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็ติดตามทางนี้ครับสถานีวิทยุจุฬานี่แหละครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะนำเสนอนะครับว่าเรามีโปรแกรมอย่างไรนะครับแล้วเราจะเชิญชวนพี่น้องไปเที่ยวตรงไหนหรือไปชิมอะไรนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปก็ต้องชิมต้องชมต้องเที่ยวนะครับการนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจเลยนะครับก็สามารถติดตามได้นะครับที่เว็บไซต์ของ กรมการค้าภายในหรือที่DIT Go นะครับ Line DIT Go นะครับก็สามารถติดตามนะครับเราก็จะประชาสัมพันธ์ข่าวสารผ่าน Line Official นะครับแล้วก็ที่สำคัญเราก็จะมี Spokesman เนี่ยนะครับพี่วิชาญเนี่ยก็จะมาช่วยเราอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เราก็จะสร้าง นักการตลาดนักสื่อสารมวลชนนะครับในหลายๆพื้นที่เพื่อที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ชุมชนของเราเนี่ยในไม่ว่าจะจากฟาร์มเอาท์เลทจากหมู่บ้านทำมาค้าขายหรือจากต้องชมหรือ Organic Village นะครับอันนี้ก็เราก็จะพยายามสร้าง สิ่งเหล่านี้เพิ่มขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือกให้กับพี่น้องประชาชนได้สัมผัสถึง วัฒนธรรมคุณค่าเอกลักษณ์อัตลักษณ์แล้วก็ ที่สำคัญก็คือ ตัวสินค้าดีๆจากพี่น้องในชุมชนครับ
ครับผมท่านผู้ฟังครับเร็วๆนี้นะครับท่านอธิบดีเนี่ยจะระดมนะครับทุกภาคส่วนนะครับฟาร์มเอาท์เลทหมู่บ้านทำมาค้าขายตลาดต้องชม Organic Village เนี่ยนะครับมาเขาเรียกว่ามาทำแนวทางนะครับมาระดมสมองกันนะครับแล้วก็มาทำยุทธศาสตร์ร่วมกันหลังจากนี้เร็วๆนี้ผมจะคัดเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆจากทั่วประเทศนะครับจาก ทุกภาคส่วนนี้แหละนะครับมาเขาเรียกว่านำเสนอกับท่านผู้ฟังที่ฟังทางวิทยุจุฬาแล้วก็ทางทุกสื่ออื่นๆที่สามารถติดตามได้นะครับเพื่อจะได้ร่วมกันอุดหนุน ชุมชนสร้างความเข้มแข็งฐานรากให้กับชุมชนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านอธิบดีวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในมากๆครับที่เข้ามาร่วมพูดคุยในรายการแล้วก็ให้การสนับสนุนรายการด้วยดีตลอดมานะครับขอบคุณท่านอธิบดีครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับพี่วิชาญครับขอบคุณท่านผู้ฟังด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับก็นะครับเป็น คำยืนยันนะครับจากอธิบดีกรมการค้าภายในอธิบดีวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมนะครับกับการขับเคลื่อนรายการทัวร์ทางไทยซึ่งมี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยให้การสนับสนุนอยู่ด้วยวันนี้เรามีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เข้ามาให้การสนับสนุนอยู่ด้วยแล้วก็จะเชื่อมโยงกันนะครับทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวทั้งในเรื่องของสินค้าชุมชนแล้วใช้เครือข่ายฟาร์มเอาท์เลทเครือข่ายหมู่บ้านทำมาค้าขายตลาดต้องชม Organic Village เป็นเครือข่ายในการทำท่องเที่ยวทัวร์ทางไทยกับเราในทุกๆจังหวัดทั่วประเทศนะครับต่อไปวิทยุจุฬาก็จะมีเครือข่ายทั้งประเทศนะครับในเรื่องของรายการทัวร์ทางไทยวันนี้หมดเวลานะครับขอบคุณกรมการค้าภายในขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอบคุณบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนนะครับแล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุจุฬาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดีใจกันทั่วประเทศชาวเกษตรได้โชว์ของดี ของกินของใช้วันนี้ไทยเรามีอยู่ทุกแห่งหนจัดทางจัดที่ดีแน่ สั่งของแท้ผ่านถึงทุกคน ศูนย์รวมผลิตผลเกษตรชุมชนสู่ทั่วธานี สบายกันทั่วประเทศฟาร์มเอาเลทมีทั่วภาราแหล่งรวมคุณภาพสินค้าคัดสรรมาเพื่อประชาสุขี ผลิตสู่บริโภคไปทั่วโลกทั่วถึงเร็วดี อัปเดตทั่วทุกท้องที่นำสินค้าดีมารวมไว้ที่ฟาร์ม อยากได้สินค้าพิเศษฟาร์มเอาเลดจัดไว้ไอ้ฮะผู้ใดอยากกินปลาราเชิญแวะมามีหมากอีลี่ จากใต้จดเนื้อบ้านเรามาเตือเจ้าฟาร์มเอาเรามี ใส่ใจดูแลทุกทีรวมของดีมีทุกสาขามาตาพี่น้องเอ้ย ฟาร์มเอาเลดดีแน่โพสต์แชร์ช่วยแพร่กระจาย ส่งข่าวผ่านเฟซผ่านไลน์อัปเดตให้ทั่วไทยรู้กัน แหล่งรวมคุณภาพสินค้ามีเวลาไป